สาวจีนมีบ้านอยู่ในลานจอดรถที่ทำงาน เป็นเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นในจีน สาวคนนี้เนี่ยเดินลงมาจากที่ทำงานแล้วมุ่งหน้าไปที่ลานจอดรถ พบกับรถคันหนึ่งที่จอดไว้ แต่ใครจะไปคาดคิดคะว่าภายในรถนั้นน่ะมันก็คือบ้านของเธอนั่นเอง รถบ้านขนาดกระทัดรัดนี้ ด้านในประกอบด้านส่วนต่างๆ ที่เป็นบ้านให้เธอได้เข้ามาแล้วก็เปิดไฟเพื่อเปิดกล้องวงจรปิดทั่วรถ โซนที่เธอนั่งอยู่ก็คือห้องนั่งเล่น ซึ่งตั้งตรงข้ามกับห้องครัว ในนี้สามารถอุ่นอาหารได้ เมื่อเธอรู้สึกหิว เธอก็คือเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากลานจอดรถ เดินไปไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ คุณสงสัยใช่ไหมคะว่าเธออาบน้ำและทำธุระส่วนตัวที่ไหน ในปลายทางเดินจะมีห้องน้ำอยู่ ซึ่งเธอก็เข้าไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดนอนออกมา เธอเดินมาในส่วนข้างหน้า มันก็จะมีเตียงขนาดพอดีตัวเธออยู่ เธอหยิบเหมือนโปรเจคเตอร์ลงมาดูหนัง แปรงฟันให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมเข้านอน เธอใช้ชีวิตแบบนี้ตื่นมาปุ๊บก็เปลี่ยนชุดเดินขึ้นไปทำงานโดยใช้เวลาไม่นานเลย ถ้าคุณมีบ้านอยู่ในลานจอดรถในที่ทำงาน คุณจะอยากอยู่แบบเธอไหมคะ?